สวัสดีครับทุกท่านผมบุ๊กและทีมงานร้านยางเจริญรุ่งเรืองยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้ลูกค้า Ford Ranger เข้ารับบริการอัปเกรดช่วงล่าง ใช้งานตัว YSS DTG กระบอกเหลืองนะครับ เลือกเป็นแบบ Full Set นะครับ ตัวโช้คอัพ ติดตั้งใช้งานร่วมกันกับตัวสปริง YSS คู่หน้านะครับผม ตัวสปริง YSS คู่หน้านะครับจะเป็นสปริงแบบ Progressive นะครับและเป็นสปริงอัปเกรด Performance นะครับทำให้ช่วงล่างด้านหน้านะครับ นิ่งหนึบมากยิ่งขึ้นนะครับ และตัว YSS DTG กระบอกเหลืองนะครับสำหรับ Ford Ranger นะครับจะช่วยลดอาการโคลงเคลงย้วยส่ายนะครับรวมถึงอาการดีดเด้งที่เจอเวลาท้ายเบานะครับตัวนี้จะเอาอยู่เลยครับสำหรับพี่ลูกค้าท่านใดที่ต้องการอัปเกรดช่วงล่างนะครับตัว YSS DTG กระบอกเหลืองถือว่าเป็นตัวที่น่าใช้นะครับตัวหนึ่งเลยนะครับทั้งหมดนี้นะครับพร้อมบริการติดตั้ง setup และตั้งศูนย์แบบ matching ให้เรียบร้อยนะครับครบจบที่เดียวที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองสำหรับพี่ลูกค้าท่านใดที่สนใจเรียนเชิญนะครับโทร 0865691915 จะใส่กับรถยนต์รุ่นไหนปีไหนลองโทรเข้ามาสอบถามปรึกษากันได้นะครับ สวัสดีครับ